นี่แมงทอด
คนมันไม่ใช่เนื้อคู่ไอพี่
แมงทอดไหมคะสั่งได้นะคะ
เอาน้ำไปเลย มันหนักเดียว
น่าจะพอกินได้นะไม่เอา
ป๊อปคอร์น
อืม
ป๊อปคอร์นในตำนาน
จะเอาไหมล่ะ
ไม่เอา
ในวิธีท
ไม่ชอบกินป๊อปคอร์นเท่าไหร่
ำหมดหรือยังอ่ะ
ร้านนี้ ขายเท่าไหร่สามสิบเลย
เอากี่ขวด
ขวด
สองขวด
หยิบเลย
สองขวด
เดี๋ยวถือว่าไม่แพงนะขอให้เยอะ
จะเอาวัวไปขายยาดูดิถ้ามันแพ้ลูก
เวลางิ้วลายอ่ะน้องน้องเจงเขาจัดอ่ะจะเอาสักสองเซนอะไรก็ได้
อัดเป็นลูกก็พอมั้งโผน ถ้าโดนไล่มันก็เก็บน้อยๆหน่อยอะนะต้นเดียวก็เอาเออ
ให้เวลาละตัวสิ
เดี๋ยว ว่าเต็นท์นึงก็ได้ยกให้ นี่ก็ว่าจะเอาลงโป่งอ่ะลงโป่งกับแพะไปลงอย่างนี้เลย
แต้มดีป่ะใครลงแต้ม
เก่ง